ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนมวย เอฟ ซี ไก่ชน เอฟ ซี เกษตรกรทุกท่านนะครับ เจอกับเบากันวชิรวิทย์ <coughs> อีกคลิปหนึ่งนะ ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติเสียงนกเสียงกานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีสตูดิโอหรือ แบบห้อง อัดเสียงแบบคนอื่นนะครับ เราเป็น บ้านๆนะครับ วันนี้ หลังจากจบเกม One Fight Night สามสิบ นะครับ คู่หนึ่ง ที่ผมตามลุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจเขาตลอด เพราะผมชอบมวยสไตล์บู๊ดุดันมันระเบิดอย่างนี้ผมชอบนะ อย่างรถถัง เสกสรรครับ ก็ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เสกสรรอขวัญเมืองนะ เพราะว่า น้อยที่จะเคยเห็นเขาโดน โดนน็อก นะครับ น้อยมากนะ นะครับ ก็เจอกับญี่ปุ่นคนหนึ่งนะ แล้วก็มาเจอกับ สหรัฐอเมริกานะ รัฐฟลอริดา เอซา tent Pow นะครับ โอ้โห น่าจับตามองนะ คนนี้ แต่ผมมีจุดจุดหนึ่งช็อตช็อตหนึ่งที่ช็อตที่โดนนับครั้งที่สองนะครับ เสกเสกสรรมันก็เสกเสกเสกสรรนี่ก็ถือว่าโดนหนักมากนะครับ โดนหนักมากนะครับ โดนหนักมาก ก็ถือว่าเจ็บหนักนะ ในอายุ ประมาณนี้สามสิบกว่านะครับ ก็ถือว่าเจ็บหนัก ในการชกมวยเลยนะครับ เป็นนักมวยที่ต่อยแม่นมาก ต่อยคมมากนะครับ แล้วก็หนักมาก เอซา tent Pow นะครับจำชื่อไว้นะ ก็ น็อกมวยไทยมาสองคนนะ แลมโบ้เล็กก็ถือว่าสุดยอดนะ ก็โดนน็อกมา คนหนึ่งนะครับ ฝีมืออาวุธก็รอจับตาดูนะครับว่าจะเจอกันกับเสกสรรได้ไหมแลมโบ้เล็กนะ นะครับ เวทเดียวกันนะครับ แต่จังหวะที่ต่อยหมัดนะเขาต่อยซ้าย ต่อยซ้ายหมัดเดียวนะ พี่น้องเห็นว่าไง จังหวะที่มือขวาเกาะเชือกอะเกาะเชือกแล้วก็มือซ้ายต่อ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 ยอย่างเดียว เสกสรรแทบไม่ได้บวกเลย แทบไม่ได้กันหน้าเลยครับ แล้วก็ต่อยแม่นมากแล้วก็หนักมากนะ เสกสรรน้อยนะที่จะเห็นเขาโดนนับนะครับ เอกรรมการก็น่าจะมีเตือนนะครับ เกี่ยวกับจับเชือกต่อยนะ แต่จับ เชือกเตะนี่ผิดกติกาอยู่นะ แต่จับเชือกต่อยนี่ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ มันเป็นการประคองตัวแบบนี้นะครับ เขาต่อยแบบไม่ต้องโยกโยกจังหวะตัวเลย ต่อยทุบเอาทุบเอาเลยนะครับ แต่ ในความคิดของเทรนเนอร์บ้านนอก น่าจะมีเตือนอยู่นะ ช็อตนี้อาจกรรมการอาจจะไม่ทันเกมหรือ หรือผิดกติกาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะข้อนี้นะครับเนาะพี่น้องก็ช่วยออกความคิดเห็นได้นะครับไอจับเชือกต่อยนะครับจับเชือกต่อยเนาะ ก็คือแบบ ดูแล้ว ดูแล้วมันมันก็เป็นประเด็นเล็กๆอ่ะแต่ แต่มันก็ไม่น่าทำนะครับไม่น่าทำนะในในความคิดของเทรนเนอร์บ้านนอกนะครับจับเชือกเตะนี่รู้ว่าผิดกติกาแน่นอนจับเชือกต่อยนี่ก็ ก็เป็นการประคองตัวแบบ แบบ แบบที่ คือ พูดง่ายก็เป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้อีกสไตล์หนึ่งอะนะครับแต่มันก็ไม่ถือว่ามากแต่มันก็ ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่างนะในความคิดของเทรนเนอร์บ้านนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ไม่เป็นไรนะครับเสกสรรก็ให้กำลังใจนะครับผู้ชนะก็ดีใจด้วยนะครับถือว่าคมนะครับโอกาสที่จะ บินสูงๆก็ ถือว่ามีมีเยอะนะครับเอซาเทน Pow น่าจับตา คู่นี้นะครับน่าจับตาไอ้นักชกชกคนนี้มากนะครับ วันนี้พูดเป็นติดติดกับขัดยังไงไม่รู้นะครับเทรนเนอร์บ้านนอกวันนี้ก็ประมาณนี้ครับวิเคราะห์ร่วมกันนะเทรนเนอร์บ้านนอกหลังเกมนะครับที่แรกว่าจะไม่หยิบขึ้นมาพูดนะ คู่นี้นะครับแต่ ดูดู rerun คลิปแล้วดูแล้วดูอีกนะครับก็มีจังหวะที่น่าพูดก็เลยเอามาพูด สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่ ชม คลิปนะครับจากเทรนเนอร์บ้านนอกนะครับไว้โอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ